หนึ่งอย่างเลยนะที่ทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จในการใช้กฎแรงดึงดูด เพราะว่าสิ่งที่กูรูสอนโดยส่วนใหญ่อะสอนผิดไม่เรียกว่าสอนผิดเลยเรียกว่าสอนไม่ครบแล้วกันแล้วส่วนใหญ่เขาจะไปเน้นที่การกระทำอ่ะคุณต้องทำอะไรบ้างอะตื่นเช้ามาต้อง affirmation นะฉันรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนะหรือว่าเออฉันมีความสุขที่ได้อยู่ในบ้านใหญ่ หรือว่าทำไอ้ vision board นะเอารูปเริ่มมาติด หรือว่าเออพยายาม เอ่อพกแบงก์กาโม่ไว้ในกระเป๋า แล้วก็บอกฉันรวยแล้ว มันไม่ใช่ต่อให้คุณทำตามนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณไม่มีทางที่ คุณจะทำได้เพราะว่าทุกครั้งที่คุณทำเว้ย คุณรู้สึกขาดในใจ โอ้ฉันจะเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านหันกลับมาหนี้กยศก็ยังใช้ไม่หมดเลย เพราะ keyword ของมันจริงๆเนี่ยมันคือเรื่องของความรู้สึกครับ การกระทำไม่สามารถส่งผลต่อจักรวาลได้ แต่ความรู้สึกต่างหาก ที่จะส่งผลกับจักรวาล ดังนั้นพอเวลาทุกครั้งที่คุณทำอะไรอ่ะคุณต้องโฟกัสกลับไปที่ความรู้สึกครับ โฟกัสกลับไปที่ความรู้สึกอ่ะแล้วความรู้สึกเนี่ยมันจะสามารถเสกเงินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านได้ไหมมันเสกไม่ได้ครับ มันไม่มีทางที่คุณจะรู้สึกอย่างนั้นแล้วปุ๊บแล้วแบงค์พันมันจะลอยตกมาจากกลางอากาศไม่ไปไม่ได้ แต่สิ่งที่กฎแรงดึงดูดมันจะให้ได้เนี่ยมันคือเรื่องของไอเดียฮะทุกครั้งที่คุณมีความรู้สึกเติมเต็มความรู้สึก abundant ความรู้สึกอิ่มเอิบอะไรต่างๆเนี่ยเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดต่อมาคือจักรวาลหรือคุณจะเรียกว่าจิตใต้สำนึกก็ได้นะ มันจะส่งไอเดียดีๆเข้ามา แล้วคุณตามทำตามไอเดียตัวนั้นน่ะ มันจะนำทางคุณไปสู่ความสุข มันจะทำทางไปสู่การเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านแบบที่คุณบอกดังนั้นไอการที่เขาสอนกฎแรงดูดมันคืออะไร มันคือการที่เตรียมสภาพดิน ให้พร้อมสำหรับการงอกขึ้นมาของไอเดีย นี่คือ keyword ของแรงดึงดูดเลยนะที่เขาสอนกัน สิบคอร์สร้อยคอร์สทั้งหมดคือเท่านี้ คือการเตรียมดินให้พร้อมสำหรับปลูกเมล็ดพันธุ์ของไอเดีย พอคุณทำได้เสร็จปั๊บเนี่ย คุณ control ความรู้สึกคุณได้ให้อยู่ในสภาวะที่เรียกว่าบวกตลอดเวลาไอเดียเจ๋งๆมันจะออก พอไอเดียเจ๋งๆมันออกเสร็จปั๊บเนี่ยคุณทำตามไอเดียนั้นเนี่ยมันจะสำเร็จได้โดยที่ใช้แรงเสียดทานน้อยเขาเรียกก็คือไม่ต้องพยายามมากคือแค่ทำตามไอเดียน่ะ มันก็จะสำเร็จไม่ต้องลองผิดลองถูกเพราะไอเดียนั้นมันเป็นไอเดียที่ผุดมาตอนที่คุณมีความสุขเนี่ยคือเคล็ดลับจริงๆของกฎแรงดึงดูด